แม่ไม่เคยดูถูกฉัน
ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
แล้วเหตุใดฉันถึงจะรักแม่โดยที่ไม่สนใจคนอื่นไม่ได้ล่ะ
คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว
ไปเถอะจ้ะแม่
แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
กลับบ้านเรานะ
ปล่อยพ่อช้าง ปล่อย
ใครจะอยากเป็นคนไม่ด
แม่วันทองจ้ะแม่วันทองีจ๋า
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
แม่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ จะไม่มีใครมาพรากแม่ไปจากฉันได้อีก
จากที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ
กลับบ้านเราเถอะนะ
หยุดเลยช้าง
อยู่ตัวเองจริงๆ
มึงถอยไปเลย
มึงอะไรถอยไป
ที่ฝืนหัวใจ
แม่วันทองเขารักกูเขาไม่ได้รักมึง
ไม่ได้
กูจะพาเมียกูกลับบ้าน
อย่าเข้ามามึงหยุดเลยนะ
ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ไอ้วันทอง เขาไม่ได้รักมึง